สวัสดีจ้า Goedemorgen ภาษาดัตช์ Good morning English เนาะ บรรยากาศเช้าเช้า เช้าเช้า โอ้ย พี่น้อง เจ้าเบิ่งชิงช้า ข้อยเห็นนั่น ลูกเพิ่นบ่ค่อยมานั่งเด้ อากาศดีดี พุ้นน่ะ บักเชอรี่ใหญ่ อากาศดีแหม เจ้าเบิ่ง พุ้นน่ะฟ้า พุ้นน่ะ ห้อยเครื่องบิน เห็นบ่ว่าในจอบ่เห็น เห็นขาวๆ จุดขาวๆ เครื่องบินไปเด้อ ปล่องไฟบ้าน ปล่องไฟสูงเนาะ บ้านปู่ข้อย ข้อยสิพามาเบิ่งอากาศ ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดกั้นฮั้วไว้ดีดี ฮั้วส่วนปลูกส่วนนี่แหม เดี๋ยวข้อยสิพามาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งดอกไม้แหม มันงามแหม ข้อยอยากได้อันที่พุ่มใหญ่ๆ ไปปลูกอยู่ไทยอยู่ เลี้ยนปลูกบักองุ่นปูเด้น่ะ นี่ต้นนั้นแมงบงมันกินดีๆ เดี๋ยวข้อยสินั่นสต็อปวิดีโอไว้ ข้อยสิไปถ่าย